ครับสวัสดีครับผมชื่อทวีสมุทรกิรีครับกาอยู่บ้านเลขที่10ทับ1หมู่5ตําบลแกลงอํงเาเภอเมืองจังหวัดระยองครับเนื้อที่ตรงนี้เมื่อก่อนปลูกยางแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นทุเรียนได้สองปีเสศษนะไม่จํานวนป10รนประมาณหนึ่งร้0ยต้นต้นเนี่ยฮะที่ไม่สมบูรณ์เน่ยเพราะว่าไม่ทราบว่าปเป็นเพราะอะไรนะฮะแล้วมา มันมันออกมาใบไม่ไม่เสมอบางต้นก็เหลืองบางต้นก็เข้มนะครับแล้วจริงๆแล้วมันก็ไม่ไม่ไม่เจริญต่อโตเท่าที่ควรนะครับกหลังจากที่ผมรู้จักโพซอยผมก็เอาโพซอยเข้ามาฉีดทั้งลงดินแล้วก็บนใบแรกเริ่มเนี่ยผมก็ฉีดสิบวันครั้ง แล้วตอนหลังเนี่ยก็เว้นไป15วันครั้งมันก็เห็นผลทันตาเลยครับว่ามันออกเข้มจนเห็นเหมือนกับจะบัุบันเนี่ยครับเพราะผมจีดมาตลอดอยากให้เห็นดูเองครับว่ามันเป็นอะไรใบจะดํานะครับในสวนเทียบเทียบกับสวนข้างๆแล้วของผมเนะี่ยรู้สึกว่ามันจะเด่นชัดกว่ากันในเรื่องของใบนะครับและถม <c oughs> ยอดบางคนจะหาว่าเอผมโม้ป่าเนี่ยเรียนสองปีไม่โตกว่าน,นี้ผมก็ไม่ทราบว่ามันโตเนี่ยเป็นแบบนี้เพราะผมปลูกจาก ต้นเม็ดแล้วก็ต่อด้วยเสียบยอดด้วยต้นพันธุ์แล้วก็ดูแลมันมาตลอดอย่างนี้นะครับครับก็ขอบคุณครับบริษัทของโพทีและโฟซอยที่มีโพทีและโฟซอยสวนของผมได้เป็นอย่างนี้ทุกวันนี้แล้วผมก็จะอยู่คู่กับโพทีกับโฟซอยตลอดไปเลครับขอบคุณครับ